ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทาง เจ้าของข้อมูลที่แบ่ง ปันแนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับหนึ่งธันวาคม ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับ ทุกคน เราไปชมกัน เจ้านี้สองชุด สองชุดสามตัว สามศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ด เจ็ดสามเก้า ต่อไป เจ้านี้ ดับบน ตัวเดียว ดับดับหก ดับหกตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ดับเจ็ด ในท่านใหม่นี้ก็ดับหกหนึ่งตัว ไปต่อการเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง บนสี่ตัว เก้าหนึ่งสองสาม เก้าหนึ่งสองสาม สี่ตัวเป็นแนวทาง ไปต่อกันใบนี้ครับ สิบบน เจ้านี้ก็แบ่งปันเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ หกตัวเป็นแนวทางสิบบน ไปต่อกันเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง สองเที่ยวไม่ชนจับคู่ตดบน เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสอง ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง พอง พอง แนวทางสามตัว แล้วก็สองตัว ห้าหกศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ เจ็ดหกศูนย์ หกหกศูนย์ หกศูนย์หก ศูนย์ ศูนย์หกนะท่านเก็บหน้าจอนะหลายชุด ต่อไปเจ้านี้เงินจันแก้ว เงินจันแก้วแบ่งปันสองชุด หนึ่งห้าสาม เจ็ดแปด หนึ่งห้าสาม เจ็ดแปด สองชุดเป็นแนวทาง ไปต่อการใบนี้ครับ ตาราง อดีตที่แล้ว ศูนย์เก้านะ ศูนย์เก้า อดีตที่แล้วก็ผ่าน ศูนย์เก้า ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่านะ แล้วท่านใหม่นี้ครับ ศูนย์เก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์ห้า จับชุด สี่เก้าหก สี่เก้าเจ็ด สี่เก้าห้า ห้าเก้าหก ห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าห้า หกเก้าหก หกเก้าเจ็ด หกเก้าห้า เจ็ดเก้าหก เจ็ดเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ต่อไปใบนี้ครับท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทางสอนอบน ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด เจ้านี้ก็แบ่งปันสามตัวแนวทางสอนอบน ก็ขอบคุณอย่างมาก สำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็แนวทางดับสามตัวบนตรงต๊ด ศศินะเจ้านี้ก็แบ่งปันศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งสองสี่หนึ่งสองเจ็ดนะท่านเคปหน้าจอ ต่อไปเจ้านี้อพองแนวทางชุดสองตัวล่าง สี่สามสี่เจ็ดสามแปดแปดเจ็ด สี่สามสี่เจ็ดสามแปดแปดเจ็ด สี่ชุดแนวทางสองตัวล่าง ขอขอบคุณมาก ต่อไปครับเจ้านี้สุบโชตดับล่าง ดับศูนย์ดับศูนย์ ดับตัวเดียวศูนย์ดับศูนย์ตัวเดียว ดับล่างก็คือดับสิบหน่วยล่างนั่นเอง ต่อไปครับใบนี้ สันเจ้านี้แบ่งปันทานบนสี่สามห้าแปดแปดสาม แปดแปดห้าแปดห้าแปดเก้าห้าแปดเก้าแปดห้าสามห้าแปดสามแปดห้า หนึ่งหนึ่งสามสามคู่สองตัวล่าง ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าสามหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่ ต่อไปครับใบนี้ดั่งเม็กไซ แล้วท่านดับล่างตัวเดียวดับแปดดับแปด ดับตัวเดียวแปดดับแปดตัวเดียวก็ขอบคุณมาก อดีตที่แล้วก็ดับหกนะท่าน อดีตที่แล้วก็ดับหกนะสรุปแล้วพัน ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันท่านดับแปดตัวเดียว ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางชุดเดียวสองตัวแปดสี่ แปดสี่ ห้าห้าแปดสี่แปดห้าดึงแปดสี่ แนวทางสองตัวล่าง ขอบคุณมาก ท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่ยี่สิบห้าแล้วครับนะก็ ขอบคุณกำลังใจ ต่อไปเจ้านี้เอ้ยล่าง เจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทางล่างตัวเดียวนะ อดีตที่แล้วก็ฝากมาหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งตัวเดียวหนึ่งตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ หนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็หนึ่ง ขอบคุณมาก ไปต่อการใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางกิจจา ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าสองเก้าหกเก้าเจ็ด ศูนย์เก้าหกและก็ สี่ เจ็ดศูนย์ ขอบคุณอย่างมาก ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านเอ้ยก็ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจกำลังเจอที่ ติดตามเอ็กมินมาประจำนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทุกคลิปด้วยครับนะ และก็ขอบคุณมากสำหรับเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่ แบ่งปันมาโดยตลอดด้วย ขอบคุณอย่างมากขอบคุณอย่างแรงจริงๆ ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านนะเราก็เจอกันต่อไปคลิปต่อไปครับผม